ภารกิจตามติดป๋าชาญนะครับ หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม <laughs> อันนี้หัวใจเนี่ยพี่
รอยเท้าตรงไหนก่อน
ครับ หัวใจ ตอนนี้แก๊งฟันน้ำนมเราก็จะเดินทางขึ้นไปบนสกายวอล์กแล้วนะครับ
Hello?
อืม อืม
ด้านหน้าเราคือป๋าชาญกับเจ๊แหม่มนะครับ หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมครับ <laughs>
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปที่สกายวอล์กนะครับสะพานกระจก นำทีมโดยหัวหน้าแฟนแก๊ง
โอ้
เชื่อแล้ว ถ้าจะเดินยิ่งเดินขึ้นไปวิหารด้วย หอบแล้วครับตอนนี้ ฮะ
วิ่งกระดูกกรอบแกรบเลยตอนนี้ ต้องเดินหยุดไม่ได้
หัวหน้าแก๊งอยู่นู่นนะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยแท้ หัวหน้าแก๊งว่าไงครับหัวหน้าแก๊ง
นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนนะคะ ชมวิวก่อนสูดอากาศดีๆก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไป
ครับ
ค่อยไป
ครับ
วันนี้ไม่มีใครในสะพานเลยค่ะ ให้เหมา
อ๋อ
ให้เหมาจ้ะ
ครับ
น่ากลัวไหมอ่ะ นี่ทำไมเนี่ยชุดนี้เขาถามอยู่เมื่อกี้เนี่ย
นู่นเลยเหรอคะ
ตรงนี้อากาศดีนะ
โอ้ ยาวเหยียดมากเลยใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ยาวค่ะสั้นๆค่ะ ที่เห็นที่เห็นสิ่งก่อสร้างตรงนั้นเป็นฐานพระนะคะ ไปร่วมหล่อพระด้านล่างได้นะคะ
สวยนะ
มีไม่ยาวมีไม่ยาว
อ๋อฮะ
เดี๋ยวจะลงจะมองจะมองกันนะ
<laughs> เขาให้ทำอะไรอ่ะ ใส่เดินเหรอ
อ๋อ แล้วต้องถอดรองเท้าอ่ะ ใส่สวมไปเลยเหรอ
สกายวอล์ค สะพานกระจก
ไม่เอาไม่กล้ามอง โอ้ยเราเดินริมได้เลือดเลือดได้นี่หว่า
ไม่แตกหรอก
เดินริมแล้วจะมาทำไม
เออ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบ หลวงพ่อโสธรบนยอดเขากันนะ
จะก่อเราทำไมเราเดินคนเดียวจะไม่ไหวอยู่แล้ว
อ่า นี่นี่ ประธานเราอยู่ด้านหลังนะครับ ประธานชมรม ในการมาสกายวอล์กณวัดเขาตะแบก จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.